กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนชอบเที่ยว สัปดาห์นี้ยังคงพาคุณผู้ชมไปตามรอยเส้นทางพญานาคความเชื่อและความศรัทธาแห่งลุ่มน้ำโขง สัปดาห์ที่ผ่านมาพาไปที่จังหวัดนครพนมแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ขยับไปที่จังหวัดบึงกาฬกันหน่อยแล้วกันค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปตามเส้นทางพญานาคพ่อปู่อือลือสำหรับพ่อปู่อือลือจะมีตำหนักตั้งอยู่ใกล้ๆกันกับวัดสว่างวารีค่ะ ที่นี่นอกเหนือจากจะเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนในพื้นที่แล้ว ก็ยังเป็นที่ศรัทธาเคารพบูชาและเชื่อถือของพี่น้องประชาชนจากหลายพื้นที่นักท่องเที่ยวเดินทางกันมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อกราบขอพรค่ะ หลายคนอาจจะเดินทางไปกราบพ่อปู่อือลือแล้ว แต่ว่าบางคนยังไม่มีโอกาสเดินทางไปแล้วตั้งเป้าหมายว่าอยากจะไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต วันนี้คนหลังข่าวขอนำข้อมูลและรายละเอียดมาเสนอค่ะ ตามตำนานปู่อือลือที่เกี่ยวข้องกับบึงโขงหลงนั้น เชื่อว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาคที่เกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองต้องล่มสลาย ปู่อือลือนาคราชราชาจึงเป็นผู้ที่เฝ้าดูแลสถิตณบึงโขงหลงอยู่จากนั้นสืบมายาวนานตราบจนเกิดจังหวัดบึงกาฬจึงเสมือนกับบังเกิดเมืองใหม่ขึ้นมาคำสาปของพญานาคราชที่มีต่อพระเจ้าอือลือราชาจะสิ้นสลายไปและถึงเวลาสร้างบุญบารมีอีกครั้งของปู่อือลือราชาต่อมหาชน สายบุญสัมพันธ์ผู้ที่มีความเคารพนับถือได้เดินทางมาบูชาสักการะถวายบุญขอพรจะสมหวังสมปรารถนาทุกๆประการสมบัติพญานาคราชจะบังเกิดขึ้นกับผู้ที่มีศรัทธาซึ่งชาวบ้านก็มักจะบนบานศาลกล่าวหรือขอพรจากท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกครั้งที่ออกไปหาปลาในบึงหรือแม้แต่เรื่องหน้าที่การงานเรื่องต่างๆเพื่อให้สมปรารถนาเวลามีเรื่องทุกข์ทางใจจะเป็นที่พึ่งทางใจหลังจากไปที่ศาลปู่อือลือแล้วอีกสถานที่หนึ่งที่ห้ามพลาดนั่นคือที่เกาะดอนโพบึงโขงหลงเกาะแห่งนี้ตามตำนานเชื่อว่าเป็นวังพญานาคราชจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนั่งเรือเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเกาะแห่งนี้เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อและความศรัทธา มีการเล่าขานสืบต่อกันมาว่าเกาะแห่งนี้เป็นวังพญานาคราชซึ่งตั้งอยู่กลางบึงโขงหลงภายในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่โดดเด่นกลางน้ำ หลายคนรู้จักและเชื่อกันว่าเกาะดอนโพเป็นสถานที่ที่พญานาคปู่อือลือมักจะมาปฏิบัติธรรมเพราะเป็นเกาะที่เงียบสงบมีต้นไม้และมีน้ำล้อมรอบบรรยากาศก็เย็นสบาย ตำนานอีกบทหนึ่งเล่าว่าเกาะดอนโพคือหนึ่งในสถานที่ตามเรื่องเล่าพญานาคล่มเมืองตามความเชื่อเล่ากันว่าที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในสามแห่งที่รอดพ้นจากการทำสงครามล่มเมืองมนุษย์ของพญานาคโดยนักท่องเที่ยวหลังลงมาจากถ้ำนาคาก็จะแวะเวียนเข้ามากราบไหว้รูปปั้นปู่อือลือที่อยู่ใต้ต้นโพพร้อมกับขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอโชคลาภก่อนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางความเชื่อมั่นและศรัทธาสร้างรายได้ให้กับชุมชนผู้ประกอบการต่างๆเป็นอย่างมาก สำหรับการเดินทางไปที่เกาะดอนโพใช้การโดยสารแบบนั่งเรือเข้าไปโดยใช้เวลาประมาณ สามถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่ท่าเรือที่ใช้บริการว่าอยู่ใกล้หรือไกลโดยค่าโดยสารจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทขึ้นไปเมื่อไปถึงจะมีเจ้าหน้าที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงคอยช่วยอำนวยความสะดวกในการขึ้นลงเรือชี้แจงก่อนจะเข้าเขตและลงทะเบียนตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายโดยทุกคนที่เข้าไปต้องสวมหน้ากากอนามัยพร้อมกับชำระเงินค่าธรรมเนียมเข้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทเด็ก สิบ บาทต่างชาติผู้ใหญ่ สองร้อย บาทเด็ก หนึ่งร้อย บาทยกเว้นผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและคนพิการเข้าฟรี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ